สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาสุริยุปราคาส่งท้ายปี ที่จะเกิดขึ้นในคืนวันพุธที่ สอง ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไร กับดวงชะตาของคนทั้ง สิบสอง ราศีกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับสุริยุปราคา และความเชื่อในเรื่องของสุริยุปราคากันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับคราดของพระอาทิตย์หรือที่เราเรียกกันว่าสุริยุปราคานั้นนะคะ ก็มักจะเกิดขึ้นในวันแรม สิบห้า ค่ำหรือว่าวันขึ้นหนึ่งค่ำค่ะ ซึ่งทางจันทรคติก็เรียกกันว่าเป็นวันอมาวสีนะคะ และโดยปกติในหนึ่งปีก็จะเกิดสุริยุปราคาขึ้นเพียงแค่ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองและเป็นครั้งที่ส่งท้ายปีนะคะ และเราถือว่าการเกิดสุริยุปราคานั้นเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่พระจันทร์โลกและพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกันค่ะ เมื่อเรามองจากโลกออกไปนะคะ เราจะเห็นเงาของพระจันทร์บดบังพระอาทิตย์ โดยอาจจะบดบังเพียงบางส่วนหรือว่ามืดมิดทั้งดวงก็ได้ค่ะ โดยในครั้งนี้สุริยุปราคาก็จะเกิดขึ้นในคืนวันพุธที่ สอง ตุลาคมนี้นะคะ โดยเริ่มเกิดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีค่ะ เรียกว่าสุริยุปราคาในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นแบบชนิดวงแหวนนะคะ ก็คือเกิดเงามืดเงามัวเป็นบางส่วนไม่เต็มดวงค่ะ โดยสุริยุปราคาในครั้งนี้ก็จะสังเกตเห็นได้ในทวีปอเมริกาใต้ แปซิฟิก แอตแลนติก และแอนตาร์กติกาค่ะ ซึ่งการเกิดสุริยุปราคาในครั้งนี้นะคะ ก็มองไม่เห็นในเมืองไทยค่ะ เนื่องจากสุริยุปราคานั้นเกิดในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าตามความเชื่อนั้น เราถือว่าแสงคลาดของสุริยุปราคาที่เกิดขึ้น หากมองเห็นด้วยตาเปล่า ในซีกโลกใดหรือว่าประเทศใด ก็จะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในที่นั้นๆค่ะ และเมื่อประเทศไทยเรามองไม่เห็นแสงคลาดจากสุริยุปราคาในครั้งนี้นะคะ เราก็เชื่อว่าประชาชนคนไทยก็จะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของสุริยุปราคาในทางความเชื่อไม่ได้มากเท่ากับกลุ่มประเทศที่เห็นแสงสุริยุปราคาได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ โดยสุริยุปราคาในครั้งนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นตรงกับจันทรคติการ ตรงกับวันพุธแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ปีมะโรงค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นรอยต่อเข้าสู่คืนวันที่ สาม ตุลาคมของปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ โดยเริ่มเกิดคราดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีและมีจุดที่บดบังมากที่สุดในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที แล้วก็กินระยะเวลาไปสิ้นสุดคราดที่เวลา สี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีค่ะ ก็รวมระยะเวลาในการเกิดคราดสุริยุปราคา หก ชั่วโมงกับ สี่ นาทีค่ะ โดยสมผุดคราดสุริยุปราคาในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ราศีกันย์นะคะ ที่ สิบห้า องศา สี่สิบเก้า ลิบดาค่ะ และแม้ว่าประเทศไทยเราจะมองไม่เห็นสุริยุปราคาในคราวนี้นะคะ แต่ก็เชื่อว่ามันจะมีผลกระทบอยู่บ้างกับดวงชะตาของแต่ละบุคคลค่ะ โดยคราดครั้งนี้นะคะ ถือว่าจะส่งผลกระทบกับชาวราศีกันย์และชาวราศีมีนโดยตรงเลยละค่ะ เพราะว่าทั้งสองราศีนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในแนวระนาบของการเกิดคราดนั่นเองค่ะ โดยผลกระทบนะคะ ก็จะมีมากน้อยแตกต่างกันออกไป ก็ขึ้นอยู่กับว่าองศาของลัคนากำเนิด และองศาของดาวในจุดตั้งรับที่ราศีกันย์ และที่ราศีมีนของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าองศานั้นอยู่ในระยะของการเกิดคราดหรือไม่ค่ะ หากองศาของลัคนากำเนิด และดวงดาวที่ตั้งรับในเรือนราศีกันย์และเรือนราศีมีน ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์บวกลบสามองศาของจุดเกิดคลาดที่ สิบห้า องศา สี่สิบเก้า ลิบดานะคะ ก็จะถือว่าอิทธิพลร้ายของคลาดที่เกิดนั้นจะเบาบางลงนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราถือว่าอิทธิพลของสุริยุปราคานั้นเมื่อเกิดขึ้นตามความเชื่อก็ย่อมส่งผลกระทบกับดวงชะตาของผู้คนอยู่ค่ะ และยังถือเป็นช่วงเวลาที่ครูโหรท่านห้ามให้ฤกษ์อีกด้วยนะคะ โดยเราจะไม่นิยมประกอบการมงคลใดๆที่สำคัญเลยนะคะ ในช่วงหน้าสัตวารีหลังสัตวารา ก็คือก่อนเจ็ดวันและหลังเจ็ดวันนับจากวันที่เกิดสุริยุปราคานั่นเองค่ะ โดยในคราวนี้นะคะ ถือว่าสุริยุปราคาก็เกิดขึ้นในคืนวันพุธที่สองตุลาคมนี้ค่ะ ดังนั้นผลกระทบก็จะเริ่มมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน เลยไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมนี้นั่นเองค่ะ โดยคราดสุริยุปราคานั้นเกิดขึ้นที่เรือนใดของชะตาราศีเกิดนะคะ ก็ถือว่าจะส่งอิทธิพลวุ่นวายกับเรื่องนั้นๆนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า แต่ละราศีนั้นจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะคะ ที่อาจารย์กบจะพูดถึงอิทธิพลของคราดสุริยุปราคา ที่จะเกิดผลกระทบกับชาวราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีตุล และราศีพิจิกค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ชาวราศีสิงห์กันก่อนเลยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นั้นก็ถือว่าคราสสุริยุปราคาก็เกิดขึ้นในเรือนการเงินของท่านค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องของเงินเงินทองทอง การหาผลประโยชน์และรายได้ ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ รวมถึงชาวราศีสิงห์ควรต้องระวังในเรื่องของมิจฉาชีพ ระวังในเรื่องของทรัพย์สินสิ่งของมีค่าสูญหายหรือว่าเสียหายค่ะ อีกทั้งในช่วงนี้นะคะ ท่านอาจจะมีรายจ่ายมากค่ะ รวมถึงในเรื่องของเงินเงินทองทองที่ท่านคาดคิดเอาไว้ อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่ท่านคาดหวังนะคะ สำหรับบางท่านในช่วงนี้อาจจะขาดสภาพคล่องค่ะ ดังนั้นนะคะ ท่านก็ควรจะงดให้ผู้อื่นยืมเงิน แล้วก็เวลาจะตัดสินใจอะไรที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ เช่นใช้เงินเพื่อการลงทุน หรือว่าซื้อสินค้ามีมูลค่าสูงนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็ควรจะต้องคิดให้รอบคอบเป็นพิเศษค่ะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ถือว่าอิทธิพลของคราสสุริยุปราคานั้นเกิดขึ้นทับดวงชะตาของท่านเลยค่ะ จึงถือว่าชาวราศีกันย์นั้นเป็นเจ้าภาพใหญ่เป็นเจ้าภาพหลักจากอิทธิพลของสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในคราวนี้เลยค่ะ ซึ่งก็อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพใจของท่านนะคะ รวมถึงในช่วงนี้ท่านควรจะต้องระวังอุบัติเหตุที่อาจจะทำให้ท่านเสียเลือดเสียเนื้อหรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวค่ะ ดังนั้นคนราศีกันย์ในช่วงนี้ ท่านก็ควรจะต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะคะ ควรงดการไปสถานที่อโคจร หรือว่าสถานที่ที่ล่อแหลมต่อการเกิดเรื่องนะคะ อย่าไปในที่เปลี่ยวยามค่ำคืน แล้วก็ควรจะงดการดื่มสุรายาเมาจนเมาไม้ค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ยังถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์นั้นทำคุณบูชาโทษ โปรดสัตว์ได้บาปอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าท่านอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ มีปัญหากับคนที่อยู่รอบตัวได้ง่าย ดังนั้นชาวราศีกันย์ก็ต้องระวังอย่าไปหัวร้อนนะคะ แล้วก็ต้องระวังคำพูด รวมถึงการแสดงออกให้ดี เพราะแม้กระทั่งคนใกล้ตัว เช่น คนรักคู่ครอง หรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนธุรกิจ ก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหากันได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูราศีตุลกันบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีตุลถือว่าท่านรอดตัวค่ะ ท่านรอดพ้นจากการเกิดอิทธิพลของสุริยุปราคาในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าในช่วงปี หกห้า และปี หกหก ที่ผ่านมา ถือว่าพระราหูนั้นเดินโคจรเล็งดวงชะตาของท่านค่ะ ถือว่าท่านก็มีโอกาสได้เป็นทั้งเจ้าภาพหลัก แล้วก็มีโอกาสเป็นเจ้าภาพร่วมมาหลายครั้งแล้วค่ะ หรือว่าเรียกง่ายๆนะคะว่าที่ผ่านมาท่านก็โดนมาเยอะแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าพระราหูนั้นเดินโคจรออกจากจุดที่ให้โทษกับดวงชะตาของท่านไปแล้ว จึงถือว่าท่านรอดตัวค่ะ ยกเว้นแต่ว่าชาวราศีตุลท่านใดนะคะ ที่ในเรือนราศีกันย์ และในเรือนราศีมีน ในดวงชะตากำเนิดของท่านมีดาวตั้งรับอยู่ ท่านก็อาจจะวุ่นวายไปตามความหมายของดวงดาวค่ะ ว่าดาวนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรของดวงชะตานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านมีดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็ดาวเจ้าเรือนคนรักคู่ครองนะคะ ก็จะหมายถึงพวกผลประโยชน์รายได้ คนรักคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนธุรกิจได้ด้วย หากมีดาวดังกล่าวนี้ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีกันย์ หรือว่าอยู่ในเรือนราศีมีนนะคะ ท่านก็อาจจะโดนผลกระทบในเรื่องดังกล่าวนี้ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูราศีพิจิกกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนั้น ท่านก็ควรจะต้องระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของผลประโยชน์และรายได้นะคะ ท่านควรรักษาผลประโยชน์ของท่านให้ดี อย่าไปหยวนหรือว่าอย่าไปยอมใครมากจนเกินไปค่ะ ไม่เช่นนั้นในช่วงนี้จะโดนเอาเปรียบได้นะคะ รวมถึงในช่วงนี้คนใกล้ตัวหรือว่าคนที่ไว้ใจของท่าน ก็อาจจะสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้ท่านปวดเศียรเวียนเกล้าได้ค่ะ และชาวราศีพิจิกบางท่านนะคะ ก็อาจจะถูกคนที่ไว้ใจหักหลัง หรือว่าถูกเลื่อยขาเก้าอี้ หรือถูกแทงข้างหลังได้ค่ะ อีกทั้งในช่วงนี้นะคะ หากชาวราศีพิจิกทำโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าลงทุนอะไรต่างๆในช่วงนี้ อาจจะมีสะดุดติดขัดไม่ค่อยราบรื่นนักนะคะ สำหรับท่านที่ชอบในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆ การเสี่ยงโชค การเล่นหุ้น เล่นหวย หรือว่าเล่นเหรียญคริปโต รวมไปจนถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆนะคะ ช่วงนี้ไม่ควรจะทุ่มเทจนหมดหน้าตัก หรือว่าไม่ควรจะทุ่มเทมากจนเกินไปค่ะ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าช่วงนี้มีโอกาสเสียมากกว่าได้นั่นเองค่ะ สำหรับท่านที่มีบุตรบริวาร ก็มีแนวโน้มว่าบุตรบริวารของท่าน อาจจะทำให้ท่านเกิดความปวดเศียรเวียนเกล้าขึ้นมา หรือว่าอีกนัยหนึ่ง บุตรบริวารของท่านอาจเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยในการดูแลเอาใจใส่เขาค่ะ อีกทั้งอารมณ์ของตัวท่านในช่วงนี้นะคะ ก็ดูจะแปรปรวนมากกว่าปกติค่ะ เช่น มีความเครียด มีความกังวล หรือว่ามีอารมณ์เหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงง่ายเหมือนคนวัยทองเลยนะคะ หรือบางท่านก็จะรู้สึกน้อยใจคนนั้นคนนี้รอบตัวได้ง่าย และสำหรับบางท่านอาจจะหมายถึงการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งโดยไม่รู้สาเหตุเป็นต้นค่ะ และตามความเชื่ออิทธิพลของสุริยุปราคานั้นก็ไม่ได้ส่งผลกระทบแต่เรื่องแย่ๆเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในวันที่เกิดสุริยุปราคา เราถือว่าเป็นฤกษ์ขอเงินพระจันทร์ที่เข้มขลังมากเลยค่ะ ซึ่งสายมูไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าในหนึ่งปีนั้นก็จะมีฤกษ์ขอเงินพระจันทร์ที่เข้มขลังแบบนี้เพียงแค่ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นค่ะ แล้วก็ในช่วงเวลาขอเงินพระจันทร์นะคะ เราเชื่อกันว่าเข้มขลังที่สุดก็คือในช่วงเวลาที่เกิดสุริยุปราคานั่นเองค่ะ ซึ่งในคราวนี้นะคะ สุริยุปราคาก็เกิดขึ้นในคืนวันที่สองตุลาคมค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาที ไปจนถึงเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบหกนาที เรียกว่าเกิดแบบข้ามคืนนั่นแหละค่ะ ก็คือเริ่มเกิดในคืนวันที่สอง เข้าสู่เช้ามืดของวันที่สามนั่นเอง โดยเวลาที่เกิดคลาดแบบบดบังมากที่สุดนะคะ คือเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ซึ่งตามความเชื่อนะคะ ก็จะถือว่าเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที เป็นเวลาขอเงินพระจันทร์ที่เข้มขลังที่สุดนั่นเองค่ะ สำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของการขอเงินพระจันทร์นะคะ อาจารย์กบก็จะปักหมุดตัวอย่างวิธีการขอเงินพระจันทร์เอาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ท้ายนี้อาจารย์กบขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ขอให้อิทธิพลของสุริยุปราคาที่จะเกิดขึ้นนั้น ไม่สามารถทำอะไรท่านได้ค่ะ และขอให้ท่านมีดวงเฮงดวงปัง ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆได้เงินมากๆ จะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ฟังคลิปนี้มาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ